นี่ครับ สวัสดีครับมาวินเชียงกงครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมพิกัดตอนนี้อยู่อำเภออย่างที่ครับ อำเภอหนองเรือ ดอนมงอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นนะครับผม มาซื้อรถบัสป้ายสามสิบคันนี้นะครับผม รถบัสสีแดงคันนี้นะครับ คันนี้ไม่ใช่นะครับคันนี้ไม่ขายครับผม ความยาวก็จะประมาณไม่ ไม่เกินหกเมตรครับผมไม่เกินหกเมตร ประตูเปิดยังไง ประตูน่าจะล็อกไว้อยู่นะครับตอนนี้ อ๋ออันนี้ไม่มีกระจกแล้วครับ ภายในก็จะประมาณนี้นะครับ จอดนานแล้วครับผมคันนี้ผมเคยมาดูครั้งหนึ่งแล้วนะครับช่วงประมาณสี่ปีที่แล้วนะครับผม ตกลงราคากันไม่ได้ครับ แล้วก็ ผมก็ได้ทิ้งราคาไว้ให้นะครับผมแต่ว่า พอมาถึงปีนี้ก็เลยตกลงขายให้นะครับก็เลยมาดูครับผม จอดนานแล้ว โอ้โหคับแคบมากนะครับผม เดี๋ยวผมขึ้นไปดูเครื่องดูเกียร์ก่อนแล้วค่อยดูช่วงล่างกันนะครับ อ้าย อุ้ย ขึ้นได้เนาะ ถ้าจะลากเข็นได้ฮะโอ้ขึ้นทางนั้นก็ได้ตอน หาปองขึ้นด้วยครับ
ผมลอกไว้ มันว่าอันขึ้นมาเหรียญฟ้า
เบาะก็สิตามนี้เลยเนาะ
ครับ
น่าจะตามนี้แล้วปูด้วยพื้นเหล็กเนาะ ปูด้วยพื้นเหล็กตีนไก่ เออ ก็ พวกมันนี่ก็จะเป็นเบาะเบอร์มันอะไรนี่เนาะ
ครับผม
ครับผมก็ตามสภาพนี้นะครับผมรถจอด น่าจะได้แยกอะไรนะครับคันนี้ เกียร์เป็นเกียร์ล็อกกี้ร้อยเจ็ดห้านะครับหกเกียร์เดินหน้าเจ็ดเกียร์ถอยแปดเกียร์ว่างนะครับเสื้อลายครับผม ข้างๆเกียร์นะครับโอ้ ดูยากครับผม เห็นไหมครับข้างๆเกียร์จะมีเสื้อลาย ก็สรุปว่าเป็นเกียร์ล็อกกี้ร้อยเจ็ดห้าเสื้อลายหกเกียร์เดินหน้านะครับผม เจ็ดเกียร์ถอยแปดเกียร์ว่าง คือ เครื่องนี้เป็นเครื่องหกสูบนะครับ เป็นเครื่องหกสูบ หก หก บี ดี หนึ่งเลย เป็นเครื่องหกสูบหก บี ดี หนึ่งนะครับ ฝาดำ แต่ว่าโอ้ย โอ้หนัก เออ เออฝาใหญ่เนาะ
ครับฝาหนักครับเดี๋ยวผมยกให้ครับ
ไงมาใครจะมา โอ้มันไงมาถึงทางซื้อมั้งเนี่ย
ครับ
เนอะเนาะ เออนี่ครับเป็นเครื่องหกสูบหก บี ดี อิน วาย
ครับผม
ร้อยหกห้าเนี่ยนะ หก บี ดี ฝาดำร้อยหกห้านะครับ เครื่องก็ มีอาการน้ำมันเครื่องเข้าหม้อน้ำนะครับเนี่ยนะ ประมาณสี่ปีที่แล้วผมมาเนี่ย เนาะ รถรถจอดอยู่ข้างนอกได้ตอนนั้น เออ ก็คันนี้แหละประมาณสี่ปีที่แล้วผมมาดูยังคุยราคากันไม่ได้ นะ ก็เหมาะสำหรับเอาไปทำร้านก๋วยเตี๋ยวร้านกาแฟ ร้านตัดผมร้านอาหารได้นะครับเพราะว่า ตัวถังภายในกว้างดีนะครับผมกว้างดี ไม่แคบ แล้วก็สูงด้วยนะครับผมเวลาคนเดินเนี่ยเห็นไหมหัวผมไม่ชนเลยผมสูงร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับหัวไม่ชนเลย กว้างดีครับ ปูด้วยพื้นเหล็กด้วยครับผม มีประตูขึ้นลงหน้าหลังสองทางนะครับความยาวรถก็ไม่น่าจะเกินหกเมตรห้าสิบครับ ประมาณนี้ โอเคดูเครื่องแล้วนะครับดูเกียร์แล้ว เรียบร้อยแล้วก็ เป็น ไดชาร์จไดสตาร์ทยังอยู่ครบนะครับ น้ำมันเครื่องมีนะครับผมน้ำมันเครื่องปกติมีแต่อาการน้ำน้ำมันเครื่องเข้าหม้อน้ำแต่ว่าน้ำไม่ได้เข้าเครื่องนะครับผม ต้องดูออยก่อนครับดูเบื้องต้นออยรั่วหรือเปล่า มาดูคานหน้ากันนะครับผม คานหน้าเป็นของ Isuzu เอฟ บี อาร์ นะครับ น็อตหกตัว ขันนะครับผมใช้เป็นยางเจ็ดห้าศูนย์ขอบสิบหก สภาพยางหน้าด้านซ้ายไม่สวยนะครับไม่สวย สภาพยางหน้าด้านซ้ายไม่สวยนะครับ คือคันนี้เอกสารทะเบียนคู่มือไม่มีครับผม สภาพยางหลังด้านหลังก็เส้นในถือว่าพอใช้ได้เส้นนอกไม่สวยนะครับ ใช้เป็นยาง เจ็ดห้าศูนย์ขอบสิบหกครับผมเป็นเฟืองท้ายของ Isuzu เอฟ บี อาร์ นะครับน็อตขันล้อหกตัวน็อตขันเพลาข้างสิบตัวนะครับเป็นของ Isuzu นะครับผม มีแหนบนะครับ เป็นระบบเบรกอารมณ์ดูดนะครับ ระบบพวงมาลัยธรรมดาครับพวงมาลัยธรรมดา สภาพยางหน้าด้านสวยก็ <laughs> สภาพด้านหน้าด้านขวานะครับคือไม่สวยนะครับ ใช้เป็นยางเจ็ดห้าศูนย์ขอบสิบหกนะครับ จอดอยู่ตรงแคบมาก สภาพยางหลังด้านขวาก็เส้นในพอใช้ได้ครับเส้นในแต่ว่าเส้นนอกไม่สวยนะครับเส้นนอกไม่สวย อันนี้เป็นเสื้อเผาอีซู เอฟ บี อาร์ นะครับ แล้วก็มีของแถมอีกนะครับมีของแถม เดี๋ยวต้องไปถาม พี่ชัยก่อนนะครับว่าของแถมอยู่ใน ในราคาที่ตกลงกันมีของแถมให้นะครับ ของแถมอยู่ไหนครับ ที่วันเพิ่นว่าแถมให้ โอเคครับครับครับ ใต้บันไดนะครับ เนี่ย <laughs> อันนี้เป็นของแถมเนาะของแถมที่มือเศร้าที่ลื้อส่งภาพไปผมเบิ่งกันบ่
แม่นแม่นแม่น
ลื้อรอบนึงเลยบ่นี่ คือเป็นภาพเก่า
ลื้อลื้อให้ท้ายให้เบิ่งกัน
อ๋อภาพสดๆเล่นบ่ครับ
ท้องหันเขามาตรวจโรงเรียนเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ เขามาตรวจโรงเรียนผมก็เลยได้เก็บไว้
อ๋อ
ผมก็เลยไปเก็บไว้หัวหน้า ผู้จัดการเขาจะมาตรวจโรงเรียน นะครับมันบ่เหมาะสมก็เลยเอาหาผ้ามาปกไว้ ที่ไหน ที่คนนี้แหละครับ
ครับมีตัวไหนแน่ที่ให้อ๋อ
แล้วก็ว่าให้ไปเบิดตัวแต่ว่าบ่ให้ตลอดนะเพราะว่ามันเป็นรอยรถอะไร
บ่ บ่ให้ตลอดมูนี่ได้หมดเนาะ
ได้เบิดแล้ว
เป็นเฟี้ยงพวกเล็กคอลอเคเลียมูนี่ได้หมดเนาะ
ครับได้ครับ
อ่าเป็นเฟื่องเกียร์ว่า
แล้วก็ว่าท่านว่าวันได้ราคาสำเราต้องการอยู่
แม่นครับก็คือมีลูกเฟืองท้าย
ครับลูกต้อง
แล้วก็มีพัดลมแอร์
พัดลมแอร์ครับ
อ่าแล้วก็
มีพัดลมแอร์
มีพวกเศษเหล็กเฟื่องเกียร์นี่เนาะ
นี่ครับนี่ขอรอเกียร์นี่นี่ครับ
อ่าแล้วก็เป็นดุมแล้วก็เป็นพวกหัวหมูนี่เนาะ
ครับแล้วก็มี
แล้วก็
น่าจะมีเกียร์ลูกหนึ่งเกียร์รถคันนั้นแหละ
อยู่ใส่ครับ
อะไรมันอยู่นี่แหละ
อ่าอะไรอยู่นี่ คือ อะไรเป็นพวกเศษเหล็กเป็นพวกเศษปีเนียมเป็นพวกเศษหยังนี่เพิ่นให้หมดบ่ให้แต่ยางกระทะล้อเส้นนี้เนาะ
ครับผม
แม่นบ่ครับ
แต่ว่าปั๊มเนี่ยเพิ่นเพิ่นบ่ให้เลยปั๊มนี่
ปั๊มตัวไหนครับบ่ให้ ครับตัวไหนบ่ให้ก็ออกเลยครับ
นี่แหละครับมันเป็นปั๊มนี่แหละ
โอเค
ผมรื้อบ่ได้
ปั๊ม ปั๊มไม่ได้เนาะ โอเค
นี่แหละครับ
ครับผม อ่ะก็สรุปนะครับราคาตกลงกันได้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้อง ให้ทีมงานเรามาลากเอาแล้วก็มาเอาตัวนี้ด้วยเนาะ ปืนเจ้าอยู่อยู่เนาะ
อยู่ครับก่อนมาแต่เช้า
นะ เจ้าอยู่หัดจักโมง
ผมอยู่หอโรงเรียนเลิกครับบ่ายสองเอารถลงเอารถเข้าโรงเรียนแล้ว
โอ้ โอ้ตัวนักเรียนเลิกเนาะ โอเค ครับผมครับผม อันนี้เป็นของแถมในราคาที่ตกลงกันนะครับ เดี๋ยวมือก็ใส่ทีมงานมาหาไอ้ละ
ก็ได้พวกนี้สอนนักอยู่
อ่าสอนอัก <laughs> เดี๋ยวจะไปสอนอักมา
ไม่ที่แรกผมมาเฮ้ยผมมีงานเป็นสมัครงานมาเพิ่นก็น่าตัวนี้เพราะว่าผม
เออ
ประสบการณ์ผมก็มีแต่เฮ็ดรถเนาะขับรถอย่างเดียวขับรถบัสเด้
เออไอ้เป็นคนไอ้เป็นคนใส่
ผมคนดอนม่วงอยู่แล้วครับ
เออแล้วก็ว่าเป็นน้องได้แล้วเนาะเห็นปะ เออนี่นะครับก็สรุปว่าคันเหลืองไม่ใช่นะครับคันเหลืองไม่ขาย ก็สรุปว่าตกลงราคากันได้ก็คือเป็นคัน คันสีแดงนี้นะครับผม
เราไปคุยกันที่ห้องน้ำเพิ่นเลย
อ่าเดี๋ยวจะไปคุยอยู่ห้องข้างในนะครับแต่ว่าเบื้องต้นราคาเราคุยกันมาจากบ้านแล้วนะครับผมแล้วก็ไปดูของแถมเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเบื้องต้นก็ จะไปทำหนังสือสัญญาซื้อขายแล้วก็ ไป จ่ายเงินนะครับผมพรุ่งนี้เราให้ทีมงานเรา มาลากเข็นเอากลับบ้านนะครับ
เพิ่นบ่เอาไป